ผลปรากฏว่า 10 ปีย้อนหลังเนี่ยการเกิดฝนในพื้นที่ในช่วงเดือนตุลาถึงธันวาคมนะครับ ปริมาณฝนต่อ จำนวนวันที่ฝนตกปรากฏว่า มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นกับค่าปกติ 10 ปีหลังนี้มี 7 ปีที่เพิ่มขึ้นกับค่าปกติ เรามาดูพิจารณาปี 52 ค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ปี 53 นี่คงไม่ต้องวิเคราะห์แล้วครับเราคงทราบกันอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ในคณะทำงานชุดนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่อง ถ้าเกิดฝนตกในปี 2543 หาดใหญ่จะเป็นไงเรายืนยันเลยว่าท่วมเหมือนเดิม ในคณะทำงานชุดนี้เรามีเพราะว่าคณะทำงานชุดนี้เรามี ต้องขออนุญาตเอ่ยนิดนึงนะครับเป็นการตั้งเป็นโครงการของมูลนิธิ Rockefeller นะครับให้แล้วก็มีทั้งหมด 4 ประเทศก็คือไทย เวียดนาม แล้วก็อินเดียแล้วก็อินโดนีเซียนะครับแล้วเขาคัดเลือกทั้งหมด 10 เมืองเข้าทำโครงการสำหรับประเทศไทยมี 2 เมืองที่อยู่ในโครงการนี้ก็เมืองเชียงรายกับเมืองหาดใหญ่นะครับเมืองหาดใหญ่เนี่ยเรามีคณะทำงานตั้งโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย2คณะคณะแรกก็คือกรรมการฝ่ายอำนวยการมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานคณะกรรมการฝ่ายอำนวยการแล้วก็มีหัวหน้าส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นกรรมการนะครับส่วนคณะทำงานเนี่ย เรา มีตัวแทนจากหน่วยงานอื่น นะครับก็อย่างประธานคณะทำงานเนี่ยท่านเป็นรองประธานหอการค้าจังหวัดนะครับท่านสมพรสิริโปลานานนท์นะครับท่านเป็นรองประธานหอการค้าจังหวัดเป็นประธาน มี รองประธานจากเทศบาลต่างๆอย่างเช่นท่านสันติจากเทศบาลคลองแหพี่วิไลจากควนลัง มีขออภัยให้ท่านสันตินี้จากพะตงพี่วิไลจากควนลังแล้วก็คุณชินวัฒน์นี้จาก คลองแหเข้าร่วมนะครับเพราะฉะนั้นคณะกรรมการชุดนี้จะเป็นหลากหลายมากมีทั้งภาคเอกชนอปท.แล้วก็มีนักวิจัยด้วยนะครับวิจัยชุมชนแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่หลุนนะครับเข้ามาอยู่ร่วมด้วยเพราะฉะนั้นมันจะหลากหลายเราทำประชามติมาโครงการนี้เริ่มตั้งแต่ปี 2553 แล้วนะครับเราทำประชามติว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ยจะมีผลกระทบต่อเราอย่างไร คณะทำงานชุดนี้ก็เลยเน้นไปที่เรื่องอุทกภัยเพราะว่าเป็นปัญหาเร่งด่วนจากข้อมูลที่ผมเบื้องต้นเนี่ย ตอนนี้ เราจึงสรุปว่า ถ้าฝนเกิดปี 2543 นี้หาดใหญ่ก็รับมาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะทำไงคราวนี้ทางมูลนิธิ Rockefeller เนี่ยเขาจะมี ส่วนประสานงานกับมูลนิธิเขาก็คือสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยฮะ ทุนต่างๆนี่จะผ่านทางสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยมาอย่างเรา ก็เลย เริ่มแรกนี่เขาดูการทำงานของเราก็เลยมีโครงการนำร่องขึ้นมาโดยใช้เงิน 1.5 ล้าน 1.5 ล้านนี้เราก็เลยทำเครือข่ายนะฮะชื่อว่าเครือข่ายการเตือนภัยในลุ่มน้ำคลองตู้อุตภเปาแล้วเราก็มีเริ่มชุมชนนำร่องอยู่2ชุมชนคือชุมชนพระตงคีรีวัฒน์แล้วก็ ชุมชนหลังวัดหาดใหญ่ใน ซึ่ง เราเริ่ม2ชุมชนนี้เพื่อเราจะเป็นแบบในการทำชุมชนต่อไปนะครับก็คือสรุปง่ายๆก็คือประชาชนจะได้รับความรู้จะใช้เว็บไซต์เหมือนกับที่ท่านอาจารย์วรวิทย์ว่าอย่างสีม่วงอะไรเนี่ยเป็นระบบโทรมาตรของกรมอุตุนั่นเองนะครับแล้วก็ รู้เรื่องระบบชลประทานรู้เรื่องนี้แล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจเองได้นะครับในเบื้องต้นนี่คือความคาดหวังของเรา
ค่ะซึ่งถ้าคำถามถามว่าเป็นไปได้ไหมที่น้ำจะไม่เข้าหาดใหญ่
คงเป็นไปไม่ได้ครับ
เป็นไปไม่ได้ไม่เกี่ยวกับว่าปี43ปี53มามากเป็นวิกฤตการณ์คือทุกปีก็ต้องยังไงก็ต้องเจอแน่ใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้นะฮะในปัจจุบันเราจะได้ยินนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะฮะก็คือฤดูฝนนี่มันจะมีความรุนแรงมากขึ้นฤดูแล้งก็อาจจะแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหาดใหญ่จะไม่ให้ท่วม ก็ต้องมีระบบ อะไรที่มากกว่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดระบบยังเป็นอย่างนี้อยู่ยังไงก็มีโอกาสที่จะกลับมาท่วมอีกครับ
อืมค่ะเชิญท่านค่ะ
ครับ อยากเรียนนิดหนึ่งครับว่าที่จริงเนี่ย โดยเฉพาะกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยได้ศึกษาเรื่องนี้ตั้งแต่ปี 43 แล้วล่ะครับแต่ว่า ในการดำเนินการนั้นแน่นอนมาตรการทางผังเมืองเนี่ยเป็นเรื่อง ระยะยาว เมื่อปี 53 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกระทรวงมหาดไทยเองโดยพระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านถาวรเสนเนียมเนี่ยนะครับ ได้ take action เรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับ ที่สำคัญก็คือว่า เหมือนที่คุณจงขวัญพูดถึงว่าทำอย่างไรหนึ่งละ ให้น้ำคือบรรเทาอย่างน้อยบรรเทานะครับหรือไม่ให้น้ำท่วม เหมือนที่ผ่านมา กรมโยธาธิการผังเมืองเองได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งที่จะทำการเรื่องนี้เนี่ยนะครับณขณะนี้เจ้าหน้าที่ลงสู่พื้นที่ เราศึกษาตั้งแต่ชายแดนมาเลเซียลงมานะครับลงไปถึงทะเลสาบสงขลาคือแทนที่ว่าจะดูแลเฉพาะหาดใหญ่อย่างเดียวเนี่ยมันพื้นที่มันต่อเนื่องกันหมดนะครับและก็เฉพาะเทศบาลนครหาดใหญ่นั้นมันไม่ใช่เพราะเมืองหาดใหญ่นั้นมันครอบคลุมพื้นที่โดยรอบมากมายเทศบาลหลายเทศบาลอบตหลายอบตและพื้นที่ทางด้านเหนือลงมาในลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภาเนี่ยนะครับ ประเด็นอันหนึ่งที่ดำเนินการเนี่ยนอกจากว่ากรมเป็นส่วนกลางแล้วเนี่ยทางจังหวัดเองก็ตั้งคณะตรงนี้นะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะครับแล้วก็ทางโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดและหน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในการดำเนินการก็คือว่าทำอย่างไรน้ำที่ลงมาจากด้านเหนือก่อนด้านใต้ พูดจากสะเดาเนี่ยคือด้านใต้นะครับ จากทางเหนือน้ำนะครับที่ไหลลงมาเนี่ย ทำอย่างไรให้ไหลลงมา ไม่เทลงมาทีเดียวทั้งหมดในช่วงเวลาสั้นๆนั่นคือแน่นอนต้องมีพื้นที่ที่รองรับน้ำเป็นระยะระยะนะครับ กำลังศึกษาว่าพื้นที่ตั้งแต่สะเดาลงมาเนี่ยนะจะเป็นชุมชนเทศบาลหรืออบตพื้นที่ใกล้เคียงในลุ่มน้ำคลองอุตภเปาเนี่ยจุดไหนพอที่จะสามารถหน่วงหรือรองรับน้ำได้ในเบื้องต้น นะครับซึ่งพื้นที่ยังมีอยู่นะครับพื้นที่เป็นสวนยางบ้างเป็นอะไรบ้างซึ่งตกแต่งนิดหน่อยเช่น มันที่พูดว่าถนนเนี่ยขวางทางน้ำเนี่ย ถนนขวางทางน้ำเนี่ยในทางผังเมืองเนี่ย มีทั้งบวกและลบนะครับ บวกหมายความว่านั่นคือเป็นเขื่อนกั้นน้ำที่ชะลอน้ำและมีการมีประตูปิดเปิดเพื่อให้ระบายเพราะนั้นถนนบางสายที่ตัดระหว่างทางด้านตะวันออกตะวันตกเนี่ย ต้องจัดการตรงนี้ณขณะนี้เนี่ยนะมีอยู่หลายสายที่เราศึกษาแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้อยู่แล้วแต่ว่าในทางจัดการนั่นก็ต้องจัดการว่า ยกระดับอย่างไรมีประตูระบายน้ำอย่างไรดำเนินการอย่างไรนี่ส่วนหนึ่งนะครับณขณะนี้เนี่ยก็คือน้ำส่วนหนึ่งจะลงสู่เมืองหาดใหญ่อาจจะทำอย่างไรให้น้อยลงหรือช้าลง แทนที่จะเทลงมาทีเดียวอีกส่วนหนึ่งน้ำในตัวเมืองหาดใหญ่แน่นอนมันไม่ให้เข้าเลยคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นชุมทางของคลองต่างๆเหมือนที่ว่าเนี่ยนะครับแต่ส่วนที่เข้าในตัวเมืองนั้นเนี่ยทำอย่างไรระบายออกให้เร็วที่สุดนั่นคือพื้นที่ซึ่งอยู่ท้ายน้ำเนี่ยนะครับโดยเฉพาะรองพื้นที่รองรับที่จะเป็น พื้นที่ฟลัดเวย์อะไรที่ว่าเนี่ยนะครับ การพัฒนาการก่อสร้างสิ่งต่างๆที่ขวางทางน้ำเนี่ยต้องดูแลในเชิงของ เรื่องพื้นที่ที่บอกว่า จะไม่มีการก่อสร้างเลยได้ไหมหรือมีบางส่วนที่จะต้องให้ทำ ที่จริงข้อกำหนดเนี่ยในเรื่องเชิงผังเมืองเนี่ยออกได้เช่นบ้านต้องใต้ถุนสูงนะก็การทำเรื่องนี้คือทำได้แต่ว่าหลายเรื่องเป็นเรื่องรอนสิทธิ์การรอนสิทธิ์ก็อาจจะแน่นอน ถ้าทุกคนหรือเจ้าของที่ดินหรือชาวบ้านเห็นชอบกันว่าเราจะเอาแบบนี้แหละอันนี้ก็สามารถมีมาตรการเหล่านี้ได้
ค่ะ
เพราะนั้นก็คิดว่าน้ำที่เข้าเนี่ยก็จะหาทางที่ว่าให้ได้น้อยลงข้าวน้อยลงและออกเร็วขึ้นนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าที่ฉันถามคำถามเป็นคำถามย่อยๆอย่างที่ท่านได้อธิบายรวมแล้วเนี่ยนะคะคำถามคือว่าเป็นไปได้ไหมที่น้ำจะไม่เข้าหาดใหญ่คำตอบคือเป็นไปไม่ได้ปะคะ
100% คงเป็นไม่ได้เลยครับ 100% ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะทำคือน้ำมาไม่เร็วไม่แรงไม่มากแล้วระบายออกให้เร็ว
ครับ
ค่ะสิ่งที่ท่านพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ว่าต้องมีการเปลี่ยนกลไกถ้าในเชิงของโยธาและผังเมือง
ครับ ครับ
สิ่งที่ทำได้คืออะไรบ้างคะหลังจากนี้ไปนะคะไม่ใช่ที่ผ่านมา
คือ ครับที่กำลังทำอยู่ณขณะนี้ซึ่งจะมีผลไม่ใช่มีผลก็คือ สิ่งที่ได้ทำการศึกษาหรือดำเนินการเนี่ยจะเสร็จภายในเดือนหน้าเดือนมีนาเนี่ยนะครับก็คือว่าเราต้องรู้ว่าพื้นที่ไหนที่จะต้องอนุรักษ์ที่จะต้องเป็นแหล่งเก็บกักน้ำหรือหน่วงน้ำพื้นที่ทางเหนือน้ำทั้งหมดลงมาเนี่ยนะครับจากสะเดาลงมาเนี่ยจุดไหนบ้างเนื้อที่จำนวนเท่าไหร่จะรองรับน้ำได้เต็มที่จำนวนเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นโดยธรรมชาติหรือมีการ ในเชิงโครงสร้างหรือก่อสร้างเพิ่มเติมในบางส่วน
ซึ่งเดือนหน้าที่ท่านบอกคือจะทราบใช่ไหมคะ
ครับ ครับก็คือพื้นที่ตรงนี้เราศึกษาเราทำแผนที่ทำรายละเอียดศึกษาที่จริงเนี่ยข้อมูลมีอยู่เยอะแยะมากแล้วนะครับหลายหน่วยทำอยู่กรมชลประทานทำอยู่ทุกหน่วยทำอยู่แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าในส่วนของกรมโยธาการผังเมืองเนี่ยผังเมืองที่เป็นอยู่ณขณะนี้เนี่ยมันครอบคลุมพื้นที่ เทศบาลนครหาดใหญ่และพื้นที่ข้างเคียงไม่มากซึ่งไม่ครอบคลุมพื้นที่ที่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทั้งหมด
อ่า
เพราะนั้นการปรับปรุงผังฉบับนี้ในขณะนี้เนี่ยอาจจะต้องขยายพื้นที่ให้ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้นเพื่อที่จะบริหารจัดการในเชิงพื้นที่เนี่ยในที่จะแก้ปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยให้ได้ชัดเจนขึ้น เพราะว่า น้ำเนี่ยมันไม่หยุดแค่เขตการปกครองนะครับจะบอกว่าแค่เทศบาลนี้อบตนี้มันคงทำไม่ได้เพราะฉะนั้นการมองน้ำหรือมองเมืองเนี่ยต้องมองในภาพรวมเราพูดถึงเมืองหาดใหญ่ไม่ใช่เทศบาลนครหาดใหญ่
ค่ะ
แต่เป็นพื้นที่หาดใหญ่และปริมณฑลทั้งหมด
อืม
นะครับ
มีจะปรับปรุงถนนสร้างคลองหรือกลไกอะไรที่มนุษย์สร้างได้ไหมคะ
ครับที่จริงส่วนหนึ่งก็บูรณาการที่กรมชลประทานเนี่ยดำเนินการอยู่แล้วเช่นพวกคลองที่ขุดขึ้นมาใหม่คลองรอทั้งหลายเนี่ยนะครับแน่นอนอาจจะต้องปรับปรุงเพิ่มเติมก่อสร้างเพิ่มเติมในบางส่วนอาจจะขยายหรือขุดลึกอะไรลักษณะนี้เพื่อรองรับน้ำได้มากขึ้นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือว่าพื้นที่ที่จะต้องชะลอน้ำเหมือนที่ผมว่านะครับอีกส่วนหนึ่งคือพื้นที่ที่จะระบายออกไปทางข้างล่างให้เร็วที่สุดหนึ่งพื้นที่ ข้างบนเนี่ยกันน้ำเอาไว้ระดับหนึ่งนะครับค่อยๆปล่อยชะลอลงมาอีกส่วนหนึ่งที่ผันออกนอก ศูนย์เศรษฐกิจของหาดใหญ่ได้ก็ผันออกไปซ้ายขวาอย่างไรนะครับอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในตัวเมืองหรือผ่านตัวเมืองเข้ามาจะลงไปสู่ปลายน้ำเนี่ยได้เร็วที่สุดเนี่ยตรงนี้ก็จะต้องดูรายละเอียดตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ถ้าถามแบบเป็นรูปธรรมลพบุรีราเมศนี่จะมีปรับอะไรไหมคะถ้าเราเข้าใจตรงกันว่ามันก็มีปัญหาเหมือนกัน
ครับเมื่อดำเนินการลักษณะอย่างนี้แล้วการคำนวณปริมาณน้ำเนี่ยมันคำนวณได้ที่เป็นอยู่ประสบการณ์ที่มีอยู่สถิติที่มีอยู่เนี่ยนะครับก็ต้องคำนวณว่าไอ้ท่อลอดต่างๆทั้งหลายไอ้คลองต่างๆทั้งหลายที่ผ่านลพบุรีราเมศเนี่ยเพียงพอหรือยัง
ค่ะ
ถ้าเพียงพอแล้วก็โอเคแต่ถ้าไม่เพียงพอเนี่ยแน่นอนนะฮะต้องลพบุรีราเมศต้องดำเนินการไม่ให้เป็นเขื่อนกั้นน้ำที่จะกักน้ำไว้ในตัวเมืองหาดใหญ่
หน่วยงานไหนจะเป็นคนประเมินคะว่าลพบุรีราเมศมีผลไหมแล้วถ้ามีเนี่ยจะดำเนินการยังไงโยธาหรือชลประทานคะ
จริงๆก็คือชลประทานเข้าใจในเรื่องตรงนี้มากกว่าโยธาแต่โยธาเนี่ยเพียงแค่บอกว่าพื้นที่ที่เราจะกำหนดว่าทางน้ำหลาก
อ่า
เป็นฟลัดเวย์ที่ผังเมืองจะต้องควบคุมหรือจะต้องออกกฎระเบียบเนี่ยนะครับเราจะรู้ว่าบริเวณนี้แต่น้ำที่จะผ่านลงไปได้อย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องที่กรมชลประทานจะต้องดูว่า
ค่ะ
น้ำปริมาณเท่านี้เนี่ยมันผ่านช่องไหนได้เท่าไหร่
ค่ะท่านนี่
แล้ว อีกหน่วยหนึ่งผมเข้าใจว่ากรมทางหลวงหรือใครก็แล้วแต่ที่ทำเรื่องถนนเนี่ยถ้าบอกว่ามันไม่พอต้องยกระดับหรือต้องสร้างสะพานให้มากขึ้นก็คงต้องไปทำรายละเอียดตรงนั้น
อ่า
คือผมเรียนว่าต้องใช้วิธีการบูรณาการเพราะมันหลายหน่วยงานรับผิดชอบครับ
เอ๊ะ เข้าใจค่ะเอ๊ะท่านคะถ้าพูดถึงในแง่ของหน้าที่ความรับผิดชอบถ้าเราพูดถึงลพบุรีราเมศอะนะคะคนที่ใหญ่ที่สุดนี่กรมไหนคะชนโยธาทางหลวงชนบทมีใครสั่งใครได้ปะคะ หรือให้ข้อมูลแล้วตัดสินใจได้ปะคะหรือต้อง
ถนนนี่ผมก็จะไปของกรมทางหลวงนะ นะครับถนนเนี่ยเป็นของกรมทางหลวง ผังเมืองมีหน้าที่วางผังเท่านั้น
ค่ะ
แต่เรื่องการออกแบบก่อสร้างเนี่ยเป็นเรื่องของกรมทางหลวงนะครับ
เดี๋ยวเทียนไปที่ต้นทางที่หนึ่งก่อนกรมชล ท่านผบ.ค่ะเดี๋ยวกลับมาที่ท่านนะคะ ท่านเป็นทหารที่นั่งตัวตรงตลอดเวลาเลยค่ะดิฉันก็เกรงใจ กรมชลประทานค่ะท่าน
ครับ
เดี๋ยวคำตอบดิฉันตอบแทนท่านได้ไหมคะว่าเป็นไปไม่ได้ที่น้ำจะไม่ท่วมหาดใหญ่
ผมตอบว่า เป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะไม่สามารถ ให้น้ำเข้าสู่อำเภอหาดใหญ่ เพราะลักษณะภูมิประเทศตามที่ท่านอาจารย์ประโมทก็ได้นำเสนอเมื่อกี้นี้แล้วนะครับว่าเรา เป็นตั้งอยู่เป็นแอ่งกระทะนะครับปริมาณน้ำมันต้องไหลผ่านนะครับ แต่ที่เราได้ดำเนินการไปแล้วเนี่ย คือในปี 53 เนี่ย เราคลองระบายน้ำต่างๆที่เราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรับน้ำได้เพียงพอนะครับและเราก็ได้มีแนวความคิดแล้วว่าเราจะต้อง พิจารณาที่จะต้องปรับปรุงขยายคลอง นะครับเพิ่มปริมาตรการระบายน้ำ ของคลองร.1ซึ่ง คิดในเบื้องต้นเนี่ยคือจากร.1ซึ่งมีอยู่ ปริมาณน้ำซึ่งระบายอยู่เดิมเนี่ยประมาณ465เนี่ย จะเพิ่มเป็นประมาณ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ แล้วก็คลองระบายน้ำร.3นะครับ จาก195เนี่ยจะเพิ่มเป็น500นะครับ ซึ่ง การดำเนินการเนี่ยเป็นแผนระยะกลางขณะนี้กรมชลประทานเนี่ย โดยทางกรมส่วนกลางเนี่ยนะครับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยกำลังได้ พิจารณาทบทวนตามที่ท่านอาจารย์ประโมทได้พูดเมื่อกี้เนี่ยครับว่ามันควรจะเป็นฝัด100 ปีไหมหรือต่างๆเนี่ยครับเพื่อจะได้ ให้ข้อมูลที่ชัดเจนและจะนำมาเสนอพวกท่านอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อแผนพวกนี้ชัดเจนแล้วเนี่ย ก็จะนำมาสู่ใน ทางอำเภอหาดใหญ่ ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆพิจารณาว่า ของกรมชลประทานเนี่ยมีต้องจะดำเนินการ แบบนี้นะครับ แล้วหน่วยงานอื่นๆเนี่ยจะสอดคล้องวางแผนประสานกันอย่างไรนะครับ ในส่วนอันที่ผมเรียนชี้แจงนั่นคือเป็นแผนระยะกลางนะครับ ส่วนแผน ระยะเร่งด่วนสำหรับปีนี้ คือจากปีที่แล้วเนี่ยที่เราได้ดำเนินการในปี 52เนี่ยนะครับ ไปคลองร.1นะครับไปคลองอุตภเปา คลองอุตภเปาแยก1แยก2แล้วร.3เนี่ย บริเวณขอบ ทะเลสาบสงขลาเนี่ยเราได้มีการขุดลอกนะครับ ซึ่งจากผลการดำเนินการเนี่ยหลังจากที่น้ำได้ท่วมเนี่ยทำให้ประสิทธิภาพของการระบายน้ำเนี่ยดีขึ้นนะครับ ปีนี้เราก็จะดำเนินการขุดลอกคลองอุตภเปา เนื่องจากหลังจากที่เกิดอุทกภัยและไม่ได้ขุดลอกมาหลายปีเนี่ยเวลาน้ำไปกระแทก ไปกัดเซาะพวก ข้อเวลาลำคลองที่คดเคี้ยวเนี่ยเวลาน้ำ ช่วงเกิดอุทกภัยหรือน้ำไหลแรงๆเนี่ยก็จะไปกัดเซาะตลิ่งให้เกิด ไหลลงมาในคลองก็ทำให้คลองเนี่ยตื้นเขินนะครับเราก็จะขุดลอกคลองธรรมชาติ ช่วงตั้งแต่ หาดใหญ่ในนะครับตั้งแต่สะพานรถไฟเนี่ยขุดลงไปจนถึง ช่วงกับบรรจบที่เราขุดลอกไว้เดิมที่ปากทะเลสาบสงขลานะครับ อันนี้เป็นแผนเร่งด่วนซึ่งเราจะขุดลอกส่วนแผนระยะยาวเนี่ยเราก็พยายามที่จะวางแผนว่า จะลดน้ำยังไงคือในช่วงเราก็รู้อยู่แล้วว่า ถ้าเรามีความสามารถสมมุติว่าเรามีความสามารถในปีนี้เรามีความสามารถ ประมาณสัก 1,075 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่ถ้าน้ำมา 1,200 ถ้าเกิดเรามีอ่างเก็บน้ำหรือมีแก้มลิงต่างๆเนี่ย ชะลอน้ำในช่วงที่ไหลมาสูงสุดเนี่ยนะครับลดสัก100หรือ200ให้มันมีความสามารถที่จะ คลองเราสามารถรับได้ มันก็จะไม่เกิดนะครับอันนี้เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่จะเสริมในระยะยาวนะครับยกตัวอย่างให้เห็นเหมือนกับเช่นที่กรุงเทพ ที่น้ำจะท่วมกรุงเทพแต่เราชะลอน้ำส่วนหนึ่งที่มันจะไหลเข้ากรุงเทพเนี่ยให้ไปตามอ่างเก็บน้ำเนี่ยชะลอไปก่อนหรือในทุ่งต่างๆนะครับมันก็จะสามารถป้องกันได้นะครับ
จริงๆแก้ไขปัญหาง่ายนะคะหาดใหญ่ถ้าหาดใหญ่มีรัฐสภาน้ำไม่ท่วมหรอกค่ะ
อะไรนะครับ
ถ้าหาดใหญ่มีรัฐสภาหรือทำเนียบรัฐบาลน้ำไม่ท่วมละค่ะกลับมาที่นี่ดีกว่านะคะท่านคะ ในส่วนของกรมชลประทานต่อนิดนึงค่ะท่านว่ากรมชลประทานเองมองว่ามีพื้นที่ไหนที่ควรจะประสานงานกับไม่ว่าจะเป็นกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทหรือว่าทางสำนักโยธาผังเมืองไหมคะว่ามันอาจจะต้องมีการปรับสิ่งซึ่งก่อสร้างแล้วหรืออาจจะต้องมีการขอคืนพื้นที่ นึกถึงการชุมนุมเมื่อคราวที่แล้วเลยนะคะ การขอพื้นที่ปลูกสร้างคืนมาเป็นพื้นที่รับน้ำอุ้มน้ำนะคะ
คือ ในการขยายคลองของเราเนี่ยนะครับเดี๋ยว คือปัญหาในเรื่องที่ดินที่จะขุดลอกคลองของ หาดใหญ่เนี่ยมันยากมากนะครับเพราะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ ราษฎรเนี่ยจะไม่ค่อยยินยอมขนาดเราจะขยายคลองนะครับ ให้มีรับความจุได้ตามปริมาณที่เราคำนวณเนี่ยบางทีเราทำไม่ได้ไปติดโรงงานบ้างอะไรบ้าง ชลประทานก็ไม่กล้านะครับที่จะไปทำเพราะเกิดว่าไปขุดเกิดโรงงานก็พังลงมา เราจะอะไรไปชดใช้เขาครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะ ขอร้องว่าทำเท่าที่ทำได้แต่เราพยายามจะทำที่ดีสุดแต่ครั้งเนี้ยเราจะคิดมาทั้งหมดเลยนะครับเมื่อทำมาเสร็จแล้วเนี่ยจะนำมาสู่พวกเราเนี่ยให้เราช่วยกันมั่งเพราะว่า เราทราบแล้วว่าเดี๋ยวนี้มีองค์กรต่างๆที่มาชุมวันนี้ทั้งทางด้านภาคเอกชนเลยต่างๆเมื่อนำมาสู่ที่ประชุมนี้แล้วทำแผนมาแล้วว่าโอเคของผมควรจะเป็นอย่างนี้ ท่านจะสนับสนุนผมอย่างไรบ้างในการดำเนินการทางด้านเทคนิคผม รับแล้วแต่ทางด้านต่างๆนะครับหน่วยงานต่างๆพอจะช่วยผมบ้างไหม นะครับทางด้านปกครองทางต่างๆนะครับผมก็ต้องขอความกรุณานะครับแต่ผมขอระยะเวลาสักพักหนึ่งเมื่อทางกรมผมคิดเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะนำมาเสนอครับ
ท่านขอมาเลยดีกว่าค่ะ ท่านอยากจะขอใครเป็นพิเศษไหมคะ
มันมีหลายหน่วยงานนะครับอย่างเช่นก็กี้นี้ท่านก็พูดไปบ้างแล้วนะครับอย่างเช่นถนนลพบุรีราเมศเนี่ยวันนี้ท่านกรมทาง ไม่ได้มาก็ต้องเชิญมานะครับมันหลายประเด็นนะครับ อีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นการบริหาร ของเราเนี่ย เราแบ่งส่วนกันทั้งชลประทานเนี่ยจะดูแลทางด้านน้ำที่อยู่ในรอบนอกตัวเมืองชุมชนหาดใหญ่คือเราจะพยายามบริหารแต่ในส่วนตัวเมือง
ค่ะ
หาดใหญ่ก็อยู่ในเขตของท่านเทศบาลที่จะ แต่ในระหว่างการดำเนินการเนี่ย เราก็มีความร่วมมือกันอย่างเช่นเพราะทางกรมชลประทานเนี่ยเรามีเครื่องจักรเครื่องมือยังมีทั้งแบ็คโฮมีทั้งรถขุดเราก็มาช่วยกันตลอดนะครับ แต่ผมว่าไว้คุยในที่ประชุมดีกว่าครับเพราะวันนั้นเอาแผนมาว่ากันมันจะชัดเจนกว่าครับ
ดีค่ะคุยตรงนี้เดี๋ยวจะ <laughs> ค่ะ เวลาหมดแล้วอะค่ะ จริงๆเวลาหมดแล้วเวลาเพิ่มจากเวลาที่กำหนดไปแล้ว15นาทีนะคะคงจะได้เป็นรอบสุดท้ายสำหรับทั้ง4ท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นปภ.อาจารย์ของมอ.เองนะคะหรือสภาประชาชนแล้วก็รวมถึงท่านกองทัพเรือด้วยนะคะเรียนมีคำถามหลายอย่างที่ฝากถามแบบรวบไปด้วยกันนะคะคำถามที่มีการรวบรวมมามีหลายคำถามซึ่งเป็นคำถามแบบวนในเชิงโครงสร้างนะคะคืออาจจะมีการซ้ำกันในแนวคิดของการถามนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป่าต้นน้ำนะคะว่าจริงไหมที่การบุกรุกป่ามีส่วนทำให้การอุ้มน้ำไม่เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นนะคะส่วนของการระบายน้ำการปรับพื้นถนนโดยเฉพาะลพบุรีราเมศคนถามเข้ามาพอสมควรในแง่ของเจ้าภาพการให้ความช่วยเหลือพื้นที่หาดใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ โอ้มีคำถามอันนี้ไม่แน่ใจจะถามใครดีว่าเงินช่วยเหลือชาวบ้านได้รับครบถ้วนไหม แล้วก็มีการถามที่ตัวจังหวัดนะคะว่าแผนป้องกันแบบบูรณาการนะคะหน่วยงานต่างๆมีการช่วยเหลืองบประมาณการประสานงานกันอย่างไรนะคะ การพูดถึงบริเวณบ้าน หน้าควนลังถนนลพบุรีราเมศถนนสายบายพาสถ้าดิฉันบอกผิด ขออภัยนะคะเพราะว่าอ่านตามนี้มีโครงการก่อสร้างแก้มลิงไหมนะคะ ใครควรเป็นผู้รับผิดชอบที่สุด เป็นคำถามที่เด็ดมากค่ะไม่น่าได้คำตอบที่นี่ นอกเหนือจากนี้นะคะการชะลอการไหลของน้ำนะคะแผนระดับชาติส่วนใหญ่แล้วเราจะครอบคลุมไปซะทุกอย่างแล้วนะคะน่าจะเป็น4ท่านสุดท้ายในการพูดคุยกันดิฉันจำเป็นต้องขออนุญาตใช้เวลาเท่านี้จริงๆเพราะจริงๆแล้วเลยมา15นาทีแล้วนะคะดิฉันมาที่ทางปภ.ก่อนค่ะท่าน หลังจากที่แต่ละกรมได้บอกข้อจำกัดหลายๆอย่างแล้วนะคะปภ.เอาเป็นลักษณะของการเสนอค่ะว่าหลังจากนี้ต่อไปเอาแบบสั้นที่สุดคือหมายถึงภายในปี54นี้เนี่ยนะคะสิ่งที่ปภ.เสนอแล้วขอความร่วมมือจากทุกหน่วยงานมีอะไรบ้างคะที่น่าจะป้องกันการท่วมหนักไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีกค่ะ
ครับ ในส่วนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองนะครับสิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับเสนอปัญหามานะครับและก็บูรณาการในรูปแผนของจังหวัดเลยนะครับ พื้นที่จังหวัด หาดใหญ่นะครับคนที่แก้ปัญหาได้ดีที่สุดก็คือคนหาดใหญ่ นะครับโดยเฉพาะจังหวัดหาดใหญ่เองนะครับผู้ว่าจังหวัดเนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการจังหวัดนะครับตามกฎหมายนะครับท่านดูแลงานสาธารณภัยทั้งหมดของจังหวัดนะครับผลที่เกิดขึ้นจากการสัมมนานะครับในวันนี้หรือว่าจากหน่วยงานต่างๆก็แล้วแต่มีการเสนอแผนปรับแผนผมอยากจะให้ผลักดันเข้าสู่แผนบูรณาการของจังหวัดนะครับเป็นแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อจะให้ทุกภาคส่วนได้มองไปในทิศทางเดียวกัน นะครับไม่ใช่ต่างคนต่างเดินนะครับสถานการณ์ท่านจะเห็นว่าถ้าหน่วยงานในการแก้ปัญหาต่างคนต่างเดินก็เกิดปัญหาขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทานหรือว่ากรมทางหลวงหรือว่าทางหลวงชนบทก็แล้วแต่นะครับหรือว่ากรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับทุกคนถ้ามองไปเป้าหมายเดียวกันผมว่าสิ่งนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับส่วนการช่วยเหลือนะครับผมเรียนในการช่วยเหลือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองนะครับรับผิดชอบดูแลในเรื่องนี้อยู่นะครับในเบื้องต้นในการช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยจังหวัดเป็นคนดูแลโดยใช้เงินทดรองราชการตามระเบียบกระทรวงการคลังนะครับหลังจากนั้นนโยบายรัฐบาลให้มีการช่วยเหลือ 5,000 บาท นะครับซึ่งขณะนี้ก็กำลังดูแลอยู่นะครับยังไม่จบนะครับผมเรียนว่ายังไม่จบ
งบที่ช่วยเหลือนี่ผ่านปภ.ป่ะคะ มีส่วนที่ผ่านทางปภ.เป็นผู้กระจายบ้างไหมคะ
นะครับ งบนี้เป็นของงบกลางครับส่งมาที่ <coughs> ผ่านธนาคารออมสินงบ 5,000 นั่นนะครับ ให้ประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่ส่วนเงินทดรองราชการมีอยู่ในจังหวัดทุกจังหวัดอยู่แล้วนะ50 ล้านที่ผู้ว่าใช้ได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ในการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคิดว่าการสื่อสารเพราะว่าส่วนใหญ่ในนี้นะถึงแม้ว่าส่วนหนึ่งจะถามหาความรับผิดชอบนะคะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือถามว่าในแง่ของการกระจายข่าวหรือการบอกก่อนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นปภ.เห็นความบกพร่องในแง่ของระบบการสื่อสารไหมคะ
ครับ ที่ ในส่วนนี้นะครับเป็นที่มาส่วนหนึ่งนะครับหลังจากที่เกิดสถานการณ์ภัยขึ้นในพื้นที่นั้นนะครับทางปภ.ได้จัดเสวนาขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่สงขลานะครับโรงแรม BP นะครับ ตอนนั้นได้เชิญหน่วยงานต่างๆเข้ามาหลังจากนั้นครม.ได้มีมติให้ปรับปรุงระบบการเตือนภัยขึ้นมานะครับโดยหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับมีระบบเตือนภัยทุกหน่วยงานนะครับมีระบบแต่ทำยังไงให้ประสาน กันให้ได้นะครับปภ.จะเป็นคนหน่วยงานซึ่งรับข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเป็นจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือศูนย์เตือนภัยพิบัตินะครับและเตือนลงมาที่จังหวัด
ค่ะ
นะครับจังหวัดจะลงมาที่ท้องถิ่นเพื่อกระจายสู่ภาคประชาชนนะครับ
ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะขออนุญาตที่แทรกท่านว่าถ้าใช้วิธีแบบนั้นแบบไม่ผ่านการสื่อสารส่วนกลางเช่นโทรทัศน์ทุกช่องหรือว่าสถานีวิทยุซึ่งเป็นสถานีหลักๆเนี่ยมันจะ มันจะช้าแล้วมันจะไม่ทั่วถึง เป็นข้อสรุปที่ถูกไหมคะเพราะฉันจะไปเสนอในสื่อมวลชนด้วยว่าเฮ้ยมันอาจจะต้องถึงเวลาแล้วล่ะที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกัน
คือบางอย่างนะครับเมื่อวันที่ 14 มกรานะครับทางกรมได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ที่รับผิดชอบเรื่องงานเตือนภัยมาหารือกันนะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้เพราะแต่ละหน่วยงานเนี่ยวัตถุประสงค์ในการแจ้งเตือนต่างกัน เพราะนั้นข้อมูลของหน่วยงานเวลาสื่อภาคประชาชนบางครั้งประชาชนไม่เข้าใจนะครับ เช่นว่าปล่อยน้ำกรมชลประทานบอกปล่อยน้ำมากี่ลูกบาศก์เมตรประชาชนถามว่าถ้าปล่อยมาแค่นี้แล้วบ้านผมท่วมถึงไหน
แค่นั้นแหละที่อยากรู้
นะครับ ตอบไม่ได้ครับตอบไม่ได้เพราะนั้นมันต้องมีการวิเคราะห์มีการนะครับบูรณาการตรงนี้ออกมาเป็นข้อมูลซึ่งประชาชนต้องเข้าใจนะครับ
<laughs> ค่ะ ท่านเสนอว่าใครควรเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมจากทุกหน่วยงานซึ่งรับผิดชอบข้อมูลแล้วก็แปลความออกมาให้ง่ายหน่อยคะถึงแม้ว่าสุดท้ายอาจจะต้องเป็นสื่อมวลชนละนะคะแต่ท่านคิดว่าใครควรจะเป็นหัวหน้าหน่วยการสื่อสารเรื่องนี้คะ
ครับตอนนี้เนี่ยคือทุกหน่วยกำลังหารือกันนะครับโดยปภ.เป็นเจ้าภาพในการจัดตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อกำหนดทิศทางให้ชัดเจนขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะต้องระดับชาติคือศูนย์เตือนภัยพิบัตินะครับอาจจะต้องแจ้งเตือนในกรณีเร่งด่วนขึ้นมานะครับออกผ่านสื่อโดยตรงเลยนะครับแต่ในสถานการณ์บางสถานการณ์อาจจะต้องผ่านมายังหน่วยงานของมหาดไทยซึ่งมีเครือข่ายอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับเพื่อลงสู่ประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่ไปที่ทั้งสองท่านนะคะมาที่ท่านผบ.ค่ะในแง่ของการใช้แผนในการรับมือเนี่ยนะคะอย่างที่ท่านบอกว่าอย่างทหารเนี่ยจะมาในช่วงหลังของการเกิดเหตุแล้วนะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วคือสะท้อนผ่านการทำงานที่ผ่านมาค่ะท่านคิดว่าสิ่งที่ ท่านขาดในแง่ของการจะช่วยเหลือประชาชนหรือว่าจะเยียวยาสถานการณ์ท่านขาดข้อมูลอะไรบ้างไหมคะ
ก็อย่างที่เรียนไปในตอนต้นนะครับว่าก็คือเรื่องของแผนต้องชัดเจน
เรื่องแผน
เรื่องของจุดที่จะให้การช่วยเหลือก็ต้องชัดเจนจำนวนที่จะให้การช่วยเหลือก็ต้องชัดเจน ข้อสำคัญที่สุดจะต้องมีการซักซ้อมแผน นะครับถ้าไม่ซักซ้อมเนี่ยการทำงานร่วมกันเนี่ยมันจะไม่สามารถทำงานร่วมกันได้ คือเรามีหน่วยงานที่เรามาสัมมนากันเนี่ยเรามีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่จะต้องทำงานร่วมกัน
ค่ะ
เวลาที่จะไปช่วยเหลือประชาชนมันก็ต้องทำงานร่วมกัน เพราะนั้น ถ้าเราไม่แบ่งหรือไม่แบ่งพื้นที่แบ่งมอบพื้นที่รับทราบจำนวนผู้ที่ จะต้องไปให้การช่วยเหลือจุดที่จะให้การช่วยเหลือนะครับหรือประชาชนที่ยังติดอยู่ในบ้านมีเท่าไหร่หรืออะไรต่างๆพวกนี้ รวมทั้งการซักซ้อมเมื่อเกิดเหตุการณ์ทำไมสึนามิเราซักซ้อมได้เกือบทุกปีนะครับหาดใหญ่ก็น่าจะซักซ้อมได้เช่นเดียวกัน นะครับตรงนี้แต่ตรงนี้ก็คือต้องมีงบประมาณต้องมีการฝึกซ้อมซึ่งอาจจะไม่มากนะครับแต่จะทำให้การช่วยเหลือเนี่ยมันได้ผลอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ค่ะ
ในส่วนที่ขาดของกองทัพเรือก็คือในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยน้ำท่วมที่หาดใหญ่จะไม่เหมือนกับน้ำท่วมที่ทางภาคเหนือหรือภาคกลางนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เป็นน้ำที่ค่อนข้างจะรุนแรงเนื่องจากน้ำเนี่ยไหลรุนแรงมากเพราะฉะนั้นเครื่องมือที่ใช้เนี่ยก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์กองทัพเรือก็ขณะนี้ก็กองทัพเรือรับทราบแล้วว่า ต้องเปลี่ยนเครื่องมืออะไรบ้างยกตัวอย่างเครื่องยนต์ติดท้ายก็ต้องมีกำลังแรงขึ้นนะครับเรือก็ต้องมีการทรงตัวที่ดีขึ้นที่จะสามารถสู้กระแสน้ำได้นะครับ
เรียนเข้ามาตอนที่เกิดเหตุวันแรกๆตอนที่น้ำยังมากอยู่ในส่วนของตัวเมืองซึ่งเป็นแอ่งลึกเนี่ยนะคะตอนนั้นได้รับการบอกกล่าวที่เข้าพื้นที่ไม่ได้ว่าคือทหารเองก็ประเมินพื้นที่ไม่ได้เหมือนกันว่าตรงไหนน้ำเชี่ยวหรือว่าไหลลักษณะไหน
อันนั้นก็เป็นตัวหนึ่งเพราะว่ามันเนื่องจากการขาดการฝึกซ้อมแล้วก็การเข้าพื้นที่จริง
ถ้าทหารที่มาช่วยหาดใหญ่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ชุดที่รู้พื้นที่อยู่แล้วหรือเปล่าคะคือไม่เคยรู้พื้นที่อยู่แล้วป่ะคะ
ทหารเนี่ยนะครับทหารบกอาจจะอยู่ประจำพื้นที่แต่ทหารเรือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเป็นการหมุนเวียนกำลังพล
ค่ะ ใช่ที่ฉันก็เลยจะถามท่านว่าคือส่วนหนึ่งเนี่ยแน่นอนละมันไม่มีแผนในการซักซ้อมไม่มีแผนยังไม่เคยซักซ้อมและทหารที่จำเป็นต้องมาเป็นกำลังหนุนเนี่ยคือก็ไม่ได้ทราบพื้นที่ด้วยว่าพื้นที่ตรงไหนเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้น ถ้าพอเรามาลงพื้นที่ปุ๊บเราก็จะทราบว่าน้ำที่ไหลจากทิศใต้ลงไปทิศเหนือเนี่ยจะแรง น้ำที่ ผ่านที่มีสิ่งปลูกสร้าง กั้นไว้เนี่ยตรงนั้นน่ะน้ำจะเบาแต่ถ้าจะต้องผ่านสี่แยกที่มีน้ำตัดแล้วเนี่ยเราจะต้องเร่งเครื่องเรือเร็วหรืออะไรต่างๆอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องรับทราบ
ซึ่งเรือที่เตรียมมาก็มีปัญหาเหมือนกันว่าอาจจะไม่เหมาะกับลักษณะงานด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ มีครับ เพราะว่าบางทีมันก็ไปไม่พ้นนะครับก็ไปชนสิ่งกีดขวางใต้น้ำก็มีหรือไปชนตึกก็มีเพราะว่าน้ำมันแรงมาก
ใช่ใช่ เพราะได้รับการบอกกล่าวมาเหมือนกันตอนนั้นเยอะนะคะที่บอกว่าคือทหารเนี่ยจะเข้านั่นแหละที่และข้างใน